ครับผม
โตโยต้าวีออส
ที่
ก็ยังไม่ธรรมดาอยู่ดี
สองนะครับ
ใช่
นะฮะ
ส่วนรางวัลอื่นก็ทองคำมีทองคำด้วยก็คือถ้าเราทำบุญเนี่ยก็ผลบุญก็ตอบแทนแน่
ครับผม
เกียร์บ้าง
ครับผมทางด้านผมนะครับก็ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีตักไข่นะครับผม เป็นแบบว่าเป็นเกมท้าโชคนะฮะก็4ใบเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับก็มีของรางวัลแจกเหมือนกันนะครับผมอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะไปร่วมสนุกได้นะครับผม
ก็ไปเล่นกันได้นะครับ
ที่พี่มิ้นก็เป็นอันเดียวกันใช่ไหมฮะเป็นปักไข่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีแบบนี้นะครับ4ใบ100ใบละ25 บาทนะครับ
ก็ลองดูนะครับก็ช่วยๆกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะลองทำบุญแล้วก็ได้บุญด้วย
ได้แล้วก็ได้โชคด้วยนะฮะได้ร่วมสนุกด้วย
ได้โชคด้วย ก็ ลองดู
ดีกว่าซื้อหวยไหม
โอ้ดีกว่าครับดีกว่านี่น่ามีลุ้นกว่านะครับลองดู
ดีกว่าดีกว่า มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเยอะแล้วก็มีถ่ายรูปกับศิลปินดาราด้วยวันนี้เรามีศิลปินดารามาเยอะเลยนะครับผม
เพียบเลย
หลากหลายท่านมากใบละ100 บาท
ใบละ100 บาทเท่านั้นนะครับทุกอย่างแค่100
ก็
บาทเท่านั้นนะฮะทำบุญก็ทำบุญด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ ก็ประมาณนี้
ท่านใดสนใจก็สามารถทำได้เลย
ครับมีทั้งซ้ายนะครับแล้วก็มีซุ้มสลาก
ครับ
ซ้ายขวา
ใช่ใช่ใช่ทางด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับผมห้องถ่ายรูป
ขวามือนะฮะถ่ายรูปกับดารานะครับ
นะ มีต่อคิวกันสนุกสนานเลยทีเดียว
รูปละ100 บาทเท่านั้น
ครับผมครับผม
ก็ชวนกันหน่อยทางขวานะครับซื้อสลากใช่ไหมครับซื้อสลาก
ใช่
รถเบนซ์
ครับผม
ทางซ้ายเป็นตักไข่ลุ้นโชค
ไข่ นะครับผมลุ้นโชค
ส่วนท่านจะถ่ายรูปดาราก็เชิญตรงนี้เลย
ตรงนี้มีตารางดาราแล้ววันนี้มีใครมาบ้าง
ใช่ฮะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีตัวอย่างรูปอยู่นะครับผมสำหรับท่านที่ผ่านไปแล้ว
ใช่แล้วก็มีพรุ่งนี้ด้วย
ครับ
เชิญนะครับทางซุ้มทางด้านนี้นะครับผมมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับผม
ครับใครผ่านมาแวะตรงนี้ก่อนนะครับผม
ร่วมกันซื้อสลาก
ซื้อสลากนะฮะ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับเป็นรางวัลของรางวัลนะครับที่ได้รับนะครับก็เป็นรางวัลที่1นะแบบว่าแจกกันยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
C200
ครับผม
นะฮะรางวัลที่2 Toyota Vios 500 cc นะครับ
ครับ
รางวัลที่3ทองคำหนัก 2 บาท